อ้าว สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้า <laughs> เจอกันอีกแล้ว อาหารเช้า มา มา มากินนำกัน มาเด้อ คุณน้องคุณพี่ มากินนำกัน มีหยังแหน่เนี่ย เขาก็กินไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ขนมเค้ก แล้วก็กาแฟดำ ข้อยสิกินประจำอะนะ บำรุงสุขภาพ ก็มีโยเกิร์ต น้ำส้ม พ่อใหญ่ลาวคั้นให้ข้อย <laughs> When you sit here, I cannot speak, you know. ไม่ มันกวนเฮา <laughs> ลาวนั่งอยู่ ข้อยละเว้าบ่เป็น เว้าบ่ออกตั๊ว เวลาข้อยสิพูดอิหยัง ลาวก็แซวข้อยอยู่นะ <coughs> อันกินมันก็บ่อยู่ท้องดอก <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ขนมปัง 2-3 โมงมันก็หิวคือเก่า แต่ก็ต้องกิน บ่กิน <laughs> เฮ้ย
Daar people in the loop.